วันนี้ทีมงานโฟทีเดินทางมาถึงจอมบึงราชบุรีอีกครั้งหนึ่งนะครับมาพบเกษตรกรที่ปลูกแตงแล้วก็ปลูกมานานแล้วด้วยเรามาพบกันครับสวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับแนะนําตัวกับท่านผู้ชมนิดนึงครับพี่ประเสริฐนะครับพี่ประเสริฐครับอยู่ที่อยู่ด่านทัตโกครับจอมบึงราชบุรีครับอันนี้คือแตงอะไรพี่แตงร้านหรือแตงกวาแตงกวางครับแตงกวางแตงเล็ก แปลงเล็กครับเห็นบอกว่าพี่ทําอยู่2องสำปลงแปลงนี้พื้นที่ประมาณเท่าไหร่ครับหงาน5งานก็คือไล่เศษไเศษไล่เศษเศษครับทำอาชีพปลูกผักมันตั้งแต่เมื่อไหร่พี่นานยังโอตก20ปี2ี่สิกว่าปีแล้วพี่รู้จักโฟทีได้ไงครับไม่ผมเพิ่งรู้จักจากตัวแทนมาจํหนายอ๋อรู้จักไม่นานนะครับเพิ่งจะรู้จักอ๋อเอามาทดลองรุ่นแรก แล้วก่อนหน้านี้พี่ใช้พวกอะไรพวกทำของตลาดทั่วไปคือสารเคมีตทำร้านทั่วไปอ๋อเราไปส่งแล้วก็ซื้อมามาใช้ใช่ใช่ตัวไหนดีก็คือก็ขายว่าดีเอาหมดใช่ใช่ก็ก็จะทนกับกลิ่นด้วยใช่แล้วเมื่อก่อนใช้เนี่ยผมผลิตมันเป็นยังไงบ้างครับพี่ผลิตตอนนั้นก็มันไม่ไม่ใช่อย่างนี้นะเก็บไม่ได้เยอะมันไม่ได้มันไม่เหมือนแบบนี้เมื่อก่อนพี่บอกว่าปลูกแตงเนี่ยมันต้องขึ้นค้างนะครับมันจะขึ้นมาแค่ครึ่งเดี่วคข้างก็เรื่องเริ่มเรื่องแล้ว ครึ่งเดียวก็เริ่มเหลืองแล้วก็วายแล้วก็จะเก็บหมดก็จะต้องรื้อแล้วทําใหม่ใช่แต่พอมาใช้4ฟทีที่มันแตกต่างสุดค้างแล้วมันพับลงมาแตงมันยาวขึ้นมาไม่ใช่ครึ่งค้างครับมันโตขึ้นไปสุดค้างแล้วมันยังห้อยย้อยพับลงมาอีกโตมาสมบูรณ์หมดเลยทุกส่วนน่ะทั้งลูกทั้งอะไรลูกสวยกระติบมันก็น้อยกระจิบคือแตงคอดๆอ๋อแตงที่มันไม่ได้ทรงที่มันทรงผิดเพี้ยน ก็แทบไม่มีเลยไม่มีน้อยอันนี้ปกติทั้งสมัยก่อนพี่ต้องให้ปุ๋ยกี่รอบเนี่ยอาทิตย์หนึ่งประมาณรอบอาทิตย์ละรอบอาทิตย์ละรอบอาทิตย์เก็ดวันบางทีก็ไม่ถึงถ้าดูอาการแปลงเอาแต่พอมาใช้โฟชีนี้พี่ยังให้ปุ๋ยเหมือนเดิมไหมไม่ได้ลองพื้นไปทีเดียวเตรียมแปลงลองพื้นรอบเดียวหลังจากนั้นยังไม่เคยให้เลยนะครับใช่คิดแต่นี้อย่างเดียวครับก่อนก่อนที่พี่ใช้โฟทีเนี่ยแปลงเนี่ยเคยเก็บผลผลิต สูงสุดได้ประมาณเท่าไหร่อ๋อก่อนที่เคยใช้ผมเก็บอยู่ส่องร้อยกว่ากิโลเองหมายถึงว่าเต็มที่แล้วคือเนื้อที่ยังส่องไรด้วยมั้งตอนนั้นทีู่กปลูกอ่ะมันก็ได้ประมาณส0องร้อยสองร้อยกว่ากิโลสองร้อยกว่ากิโลฉีดปุ๋ยฉีดยาไม่ปุ๋ยมันทุกอย่างเลยทุกตัวเต็มเหนียวเลยใช่ส่องร้อยสองร้อยกิโลนี่ก็เก็บได้ถึงสิบวันเลยเหรอมันไม่ถึงไม่ถึงใช่มันก็ได้ช่องดก ไม่นานมันอยู่ได้ไม่กี่วันอ๋อก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งถึงไหมไม่ถึงไม่ถึง,งไม่ถึงอาทิตย์ด้วยอโอ้โหแม่คนทําปลูกแตงนี้ต้องฝีมือจริงๆนะครับกว่าจะไต่ขึ้นมาถึง200โลได้แต่น,นี่มันได้เป็นอาทิตย์ที่แ0ดร้อยอนะอ๋ออาทิตย์ว่าหลังจากใช้โฟชพี่ได้เท่าไหร่นะ800ร้อกว่าแปดร้อกว่ากิโลต่อวันเลยเหรอต่อวนันต่วนัวนเก็บทุกวนัน ผลผลิตเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิม4ี่เท่าในแปลงเดิมจาก200เป็น800ดร้อเก็บต่อเน,นื่องได้กี่วันแล้วตอนนั้แปดร้อยโลอ่ะมันได้อยู่ประมาณอาทิตย์กว่าที่นิ่งๆเลยเคยได้หลักหมื่นไม่เคยทําแตงแปลงเล็กๆได้หลักแสนมาก่อนแล้วไม่ใช่แสนเดียวนะครับได้หลายแสนอยู่นะก็ติดวันครับนะเพราะว่าวันหนึ่งมันก็เก็บได้สองสามหมื่นอ่ะลองคิดดูนะครับ ตั้งแต่ทำแตงมาทั้งชีวิตไม่เคยเห็นเงินแสนเลยมันไม่เคยมีสภาพงี้ด้วยคือสภาพนี้ฮาไม่เจอประทับใจอะไรบ้างครับบอกท่านผู้ชมได้เลยครับก็ประทับใจทุกอย่างอ่ะที่ทั้งสวยทั้งงามแล้วก็ดกแล้วก็สมบูรณ์แล้วก็ประหยัดปุ๋ยประหยัดยาสวยทุกอย่างงามดกสมบูรณ์ประหยัดปุ๋ยประหยัดยาทุกอย่างเลยทุกอย่างครับวันนี้ทีมงานโฟทีก็ต้อง ขอขอบพระคุณพี่เสิร์ฟมากครับที่อนุญาตให้เราเข้ามาเยี่ยมชมแปงนะครับแปลงสวยๆแปลงนี้ปลอดภัยไร้สารพิษแน่นอนแล้วก็ผลผลิตเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิม4เท่าโอกาสหน้าพบกันใหม่อีกครั้งนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ